แซ่บบ่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับผมบ่าวหน่อยลอยกินครับมื้อนี้มากับน้องเนยครับเมื่อวานมากับแม่สาวน้อยร้อยเอ็ดโอ้พี่น้องพาพี่น้องมากินหยังเนาะพี่น้องมึงเนี่ยครับเต็มถาดเลยต้มหยังก่อนน้องเนย
ต้มซี่โครงไก่
ต้มซี่โครงไก่ตุ๋นซีกโครงไก่จิ้มน้ำจิ้มมันพี่น้องน้ำจิ้มเอ้าอืมแบบแซ่บน้ำจิ้มน้องเนยมัน โอ้ยอืมน้ำจิ้มน้องเนยเป็นผู้ตำเอาซิมกันไปแล้วคือเป็นเรื่องซิมก่อนเว้ยเนาะแต่ก็แซ่บครับพี่น้องเอาพี่น้องก่อนสิลงมือกินก็อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวหน่อยแล้วกินแล้วก็
น้องเนยด้วยนะคะ
น้องเนยนำนะครับขอบคุณหลายๆด้วยครับพี่น้องสำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับมากับพี่น้องบ่พี่น้องที่ทางไกลทางไกลครับสปป.ลาวเวียดนามฟิลิปปินส์เมียนมาอินโดนีเซียมาเลเซียหรือประเทศใดๆก็ตามนะครับที่เห็นคลิปนี้มาเสียบๆเหมือนกันครับผมลงมือลงมือมาแบบมือๆคำๆคือเก่า
อืม
อยากรู้เนาะเขาเขามาห้องท้องเขากะสิอุ่นๆจังหน่อยพอดีตอนนี้กำลังแซ่บ
มันหนุ่มกำลังหอม
ถ้าตอนกำลังแซ่บต้องฟ้าวกิน
อืม มองนี้มันคือหยังเนื้อมันแซ่บ
เป็นอืม คล้ายๆกับ
มันรสรสชาติมันตับ
อิหยังมันอะไร ตุ้มอยู่อันเอ้าถามพี่น้องติล่ะ
มันคือหยังพี่น้อง เป็นตัวที่อยู่ อันหม้องโครงกระดูกไหม
มองบั้นเอวมันน่ะเนาะมันสิติดกับกระดูก
มา
ซี่โครงมัน คันว่าไตก็บ่แม่นคันเป็นไตของอันนั้นก็บ่แม่นเนาะ
แต่มันอร่อย
ม้ามบ่
อืมมันอร่อยเนาะข้าวหวานนะ
อืม อืมผัก อืม แตงพี่น้องเนี่ยมาแบบหลายเลย สามน้อย สาวน้อยร้อยเอ็ด เป็นผู้หั่นไว้ให้ แตงแบบธรรมชาติครับพี่น้องกินนี่คล้ายๆกับอัน เห็นคิดเห็นตอนอันที่ ตอนเป็นเด็กน้อย ไปลักกินของเพิ่นปลูกไว้กัน ของเมียน่ะ ของยาดอนปลูกไว้กันแท้ เพิ่นบอกไปหด
ก็เลยไปกิน
กินแบบนี้เลย นี่ครับพี่น้องตัวน้องเนยถาม
อืม ไม่ต้องสองฝั่งเลยเหรอ
มันจะอยู่ช่วงนี้ของ แบบเปื่อยๆเลยเนาะ
อืม
นี่ครับพี่น้อง ตัวน้องเนยถามมันจะอยู่ประมาณช่วง
แบบแซ่บ
ผมก็บ่รู้ว่าเป็นหยัง
มันมีหลายหม้องอยู่เดะ มันมีหลายหม้องอยู่เดะไหนวะ ยังไง อืม มันฉีกออกไปได้ไหม
จริงแฮะ
น้ำมันขวมเนาะ
ยามันกระเด็นบ่
อืม มันจะอยู่ตรงนี้
อืมตัวนี้
ตรงกัน
อืมตัวนี้เห็นปอดมัน ไอ้ปอดไก่
ปะ
ตัวนี้เห็นปอด แม่ได้นอนพี่น้อง
มันมีสองข้าง
อ้าว ยังเลยแบบ
แจ่วนี่แซ่บ
อุ้ยได้โดนมือ
เผ็ด
ลองสดเบิ่ง อืมก็แซ่บบ่ล่ะ แล้วบรรยากาศ
สงสัยแล้วมันเผ็ดนะ
หืม
แจ่ว อร่อยแต่เผ็ด
ถ้าแจ่วเผ็ดมันจางเนี่ย เรื่องนี้ก็แซ่บอยู่
ผักพริกมันหลาย อืม กระดูกอ่อนกระแสบ เอาดาก
หืม
ดาก
ดาก ก้นไก่บ่ เห็นพ่อมักดากปานว่า เพิ่นเอิ้นหยังเกาะ
ตูด
ตูด ไม่ไม่ ไม่ใช่ดากนะ
ตูด
ไปเอิ้นขะโนนก้นอืม คำว่ามันก็บ่สุภาพเนาะ ตูดไก่แต่ว่าก็บ่แม่นตูดไก่ เป็นจะง่อยตัวที่มัน เฮ็ดน้ำมันไว้ มันเอาไว้ทา เฮ็ดให้ขนมันเงางาม สังเกตมันติดยามมันมันจะเอาหัวไปส้น ทางก้นบ่ แล้วก็มาทาในปีกมันมันสิไปเอาปากไปเคี้ยวไปว่า
เป็นน้ำมัน
อืมเป็นน้ำมัน ถังน้ำมัน ถังน้ำมันไก่
น้ำมันไก่ ใจตรงกันเลยว่าพร้อมกัน มันมีเนื้อหลายสุด
อืม
แซ่บบ่ อืม
เนี่ย
อืมมันคนละมันคนละอัน
บอกแล้วมันคนละอัน
อันนี้น่าจะเป็นปอด
ตัวนี้อยู่เป็นปอดแต่ว่าตัวนั้นเป็นอย่างเนาะ
อาจจะเอออันนะพี่เพราะว่า
บ่มา
หมาก
มา
อืม อืม
ซี่โครงไก่นี่จะเป็นซี่ เป็นซี่โครงไก่อ่อนเนาะ ก็เลยแบบ กระดูกมันยำได้ผู้เขียวดี มันน่าว่าบ่ ต้องระวังครับพี่น้อง
แซ่บเว้ย อันนี้เป็นหนัง หนังที่ไม่ได้ใช้ มันเป็นหนังไก่
มันไปสายใสหนังไก่ อืม พี่น้องเพิ่นอาจสิถามนะคือบ่ได้นั่งไกลๆกัน
เอาติบข้าวอะ
หม้องนี้ว่างกระติบข้าวนะครับเพราะว่าด้านหน้ามีหม้องว่าง อืม อืม เอาจนเหี่ยข้าง ได้มาจากโค้งก่อนน้องเนยสามโค้งเนาะ พี่น้อง แต่ละโค้งแบบเน้นๆ ใหญ่ๆทั้งนั้น เอา
มันจะวันเหนียวมันติดกระดูกนะ
อืม
หกแบ่งเอาบาน
ถังน้ำมัน พี่น้องตัวว่าถังน้ำมัน ตัด คันว่างถาดให้มันคอยมาด้านหลังผักก็สิแช่น้ำแบบนี้เนาะ
ผักก็จะเปียก
มันสิเปียกครับพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าจั่งใดต้องยกขึ้นบ่ แบ่งครึ่งให้น้องเนย น้องเนยมัก ตัวที่มันอยู่ในนี้นะพี่น้อง นี่พี่น้อง บ่รู้ว่าเป็นหยัง
มันก็ตับดี
ตับบ่ แบบยาวเนาะเยี่ยมนี่
อืม
เป็นหวัด แล้วที่กินให้เบิดเนาะครับพี่น้องก็ต้องใส่เวลาเฮิงแหน่จักหน่อย พอเลิกงานมาก็ค่ำจักหน่อย นี่หม่องมันแซ่บพี่น้อง อืมพี่น้องหม่องมันแซ่บ ดูอ่อน หน้าอก แบบกรุบๆเลยพี่น้องเลย
จงมากินที่สุดท้าย
หืม
จงมากินทีหลัง
เวลา
อืม
เนาะ
ดูอ่อน
มาไปแหมที่หลังเป็นอย่างเนาะ
เนาะ
ครับพี่น้อง ขออนุญาต บรรยากาศมืดเข้ามาแล้ว จะมีเสียงแมงฮ้องแบบหลายเนาะ ตัวเรือบ่ได้ถิ่ม
ไปหาต่อ
เดี๋ยวจะเอาไปแหนต่อ ตอนนี้มันใส่เวลาเปิดเนาะอีหนูเนาะ เอานะครับพี่น้อง คลิปนี้กะที่เหลือก็สิเอาไว้แคะ
แคะต่อหลังกล้อง
ที่เหลือก็สิเอาไว้แคะ ต่อหลังกล่อง แล้วก็พี่น้องสุดท้ายคือเก่าครับฝากพี่ตัวน้องพอหอมปากหอมคอก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมบ่าวหน่อยไลค์กินแล้วก็
น้องเนยด้วยนะคะ
น้องเนยนำนะครับขอบคุณหลายๆด้วยครับพี่น้อง สำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับ
แซ่บ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย